สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์สิทธิชาวพันธ์ครับ ประธานบริษัท PSJ Energy Save นะครับ วันนี้ขอนำเสนอ product ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของบริษัทและของคนไทยนะฮะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมระดับโลก เป็นหนึ่งเดียวในโลกตอนนี้ที่สามารถประหยัดพลังงานให้กับประเทศชาติและกับของโลกได้ถึง 50% นะฮะ product ตัวนี้เป็นยังไง ต้องขอนำเสนอว่า product ตัวนี้คือระบบที่ควบคุมแสงสว่าง นะฮะ หรือว่า power controller ใช้สำหรับควบคุมแสงสว่าง เช่นหลอด HID หลอดฟลูออเรสเซนต์ต่างๆนะฮะ ฟลูออเรสเซนต์ที่เราใช้อยู่ขณะนี้มันมีอยู่สองส่วนด้วยกันก็คือ 1 เรื่องของหลอดแล้วก็มี ballast นะครับ ballast จะทำหน้าที่ 2 อย่างคือสตาร์ทให้ติดที่1,000 โวลต์หลังจากนั้น ballast จะทำหน้าที่ drop หรือตัวถ่วงนะฮะเมื่อขณะที่ถ่วงเนี่ยมันจะเกิดความร้อนหรือการสูญเสียใน ballast ทำให้ เกิดความร้อนขึ้นนะครับ อันนี้คือการสูญเสีย แต่ด้วยความสามารถของคนไทย ใช้ CPU เนี่ยฮะช็อปลูกคลื่นที่อยู่ใน ballast นะฮะหรือความร้อนที่สูญเสียใน ballast นะ กลับไปใช้งานได้ ผมขอแนะนำนะฮะอันนี้เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์หรือว่า คนไทยเราเรียกหลอดนีออนนะฮะจริงๆเรียกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์นะฮะตรงนี้คือหลอดฟลูออเรสเซนต์ขนาด T5 T8 นะฮะ T8 ขนาด 36 วัตต์นะฮะ มันจะมีการสูญเสีย ballast ประมาณ 6 วัตต์ก็คือ 42 วัตต์นะฮะแต่ท่านเห็นตรงนี้จะมาประมาณ 48 วัตต์เพราะมันมีการสูญเสียในส่วนของ dimmer ด้วยนะฮะท่านเห็นไหมครับท่านเคยเห็นไหมฮะว่า ฟลูออเรสเซนต์ดวงนี้สามารถ dim ได้ถึง 1% ฮะ นะครับหรือว่าท่านต้องการจะใช้ใน corridor lift หรือว่า staircase ต่างๆนะฮะ ซึ่งเปิด 24 ชั่วโมงเนี่ยนะฮะ ท่านทราบนะฮะค่าไฟ 24 ชั่วโมงเนี่ย 1,400 บาทครับ product ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ท่านได้คือเหลือแค่700 บาทฮะ เนี่ยครับ แล้วท่านไม่ต้องเปลี่ยนอะไรใหม่เลยนะฮะท่านใช้ระบบเดิมๆคือ ballast แกนเหล็กเก่าๆซึ่งสามารถใช้ได้ถึง 20 ปี นะฮะอันนี้น่าสนใจมากคือว่าเป็น ballast ที่ทนมากแล้วอุปกรณ์ตัวนี้นะฮะ อายุการใช้งานหลายปีครับ ballast ตัวนี้ประมาณ 20 ปีอย่างต่ำ หลอดตรงนี้นะฮะต้องมี 4-6 ปีอย่างต่ำ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยถ้าท่านใช้ 24 ชั่วโมงเนี่ย ท่านใช้เวลาเปิด ใช้งานประมาณสัก 2 ปีก็เสียละแต่ถ้าใช้ Product PSJ สามารถตอบโจทย์ท่านได้คือว่า สามารถทำให้อายุของหลอดเนี่ยยืดขึ้นอีกเท่าตัว จาก 2 ปีเป็น 4 ปีหรือ 6 ปี นะครับแล้วประหยัดพลังงานได้อย่างน้อย 50% นะฮะเนี่ยครับคือ Product ของ PSJ ในจำนวน 200 ล้านหลอดในประเทศไทยนะครับ ถ้าท่านใช้แค่ 20 ล้านหลอดเนี่ยนะฮะ ท่านสามารถ save energy ได้หลายเมกะวัตต์ สามารถประหยัดการสร้างเขื่อนนะฮะสร้างโรงไฟฟ้าสร้างเขื่อนไปได้หลายโรงครับนะครับอันนี้คือสิ่งที่สามารถตอบโจทย์ท่านได้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะฮะเราสามารถตั้งเวลาได้นะฮะอย่างในนี้ ตั้งเวลาได้ 5 โปรแกรม automatic ครับนะฮะสามารถปรับ automatic เลยเกณฑ์เลยนะฮะสมมติว่าผมทำในพระราชวังนะฮะโปรเจกต์ที่ทำอยู่นะฮะทุ่มหนึ่งเราลดไป 20% 2 ทุ่ม 30% 3 ทุ่ม 40% 4 ทุ่ม 50% จนถึงเช้า แล้ววันรุ่งขึ้นก็ทำ routine แบบนี้โดยอัตโนมัติไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ใส่เข้าไปปั๊บ 10 ปีฮะอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะรองรับคำสั่งนี้ได้ โดยที่ว่าท่านโปรแกรมได้ในจุดนี้ครับ ครับรางวัลที่เราได้รับปีแรกนะครับคือปี 2010 นะฮะเราได้รับรางวัล Best of True Innovation นะครับ Best of Inno3 นะฮะรางวัลต่อมาก็คือรางวัลของ SIPA นะฮะซึ่งเป็นเรื่องของ Embedded ข้างในมันจะมีระบบความจำนะฮะซึ่งเรียก Embedded อันนี้เราได้รางวัลที่ 1 Gold Award เหมือนกันนะครับรางวัลต่อมาก็คือ Energy Award นะฮะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีกรุณาให้มอบรางวัลให้เรานะฮะเมื่อปีประมาณ 2011 นะครับและรางวัลที่เราได้รับรางวัลที่ภูมิใจมากคือรางวัล Innovation นะฮะของ National Innovation Award นะฮะคือรางวัลนวัตกรรมนะฮะซึ่งสามารถที่จะตอบโจทย์ได้ในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ